สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเรียนภาษาอังกฤษกันต่อนะครับสำหรับวันนี้นะครับภาษาอังกฤษเราจะมาฝึกนะครับแต่งประโยคภาษาอังกฤษนะครับเป็นประโยคปฏิเสธแล้วก็ประโยคคำถามนะครับในภาษาอังกฤษเนี่ยเราสามารถที่จะแต่งประโยคนะครับเหล่านี้ได้อย่างไรนะครับแล้วก็แปลว่าอย่างไรนะครับเราจะได้นำนะครับไปฝึกเขียนแล้วก็ไปฝึกพูดกันนะครับในชีวิตประจำวันนะครับส่วนจะมีอะไรบ้างนะครับเราไปฝึกกันเลย อย่าลืมติดตามเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆเกี่ยวกับการเรียนภาษาอังกฤษ ในกรณีที่นะครับประโยคภาษาอังกฤษนะครับที่เป็น verb to be นะครับนั่นก็คือ is am แล้วก็ are นะครับเราสามารถที่จะนำประโยคเหล่านี้นะครับไปแต่งเป็นประโยคปฏิเสธนะครับแล้วก็ประโยคคำถามนะครับได้ยังไงนะครับวันนี้เราจะมาเรียนกันนะครับประโยคนี้นะครับเป็นประโยคบอกเล่านั่นเองนะครับเช่น I am a student. I am a student. ผมเป็นนักเรียนนะครับอันนี้คือเป็นประโยคบอกเล่านะครับ ต่อไปนะครับเราจะทำเป็นประโยคปฏิเสธนะครับก็แค่เติม not เข้ามานะครับเช่น I am not a student. I am not student. ผมไม่ได้เป็นนักเรียนนะครับ แล้วก็แต่งเป็นประโยคคำถามนะครับก็แค่เอานะครับ am มาไว้ด้านหน้าแบบนี้นะครับ Am I a student? Am I a student? ผมเป็นนักเรียนใช่ไหมนะครับจาก I am นะครับก็เปลี่ยนเป็น am I นะครับก็จะกลายเป็นประโยคคำถามเลยนะครับ I am not ประโยคปฏิเสธ Am I a student เป็นประโยคคำถามนะครับก็นำประโยคบอกเล่านะครับไปแต่งเป็นประโยคคำถามแล้วก็ประโยคปฏิเสธแบบนี้นั่นเอง ต่อไปนะครับ He is in the room. He is in the room นะครับเขาอยู่ในห้องอันนี้คือประโยคบอกเล่านะครับนำไปแต่งเป็นประโยคนะครับปฏิเสธก็คือ he is not in the room. He is not in the room. เขาไม่ได้อยู่ในห้องนะครับอันนี้ก็คือประโยคปฏิเสธนะครับก็แค่นำ not เข้ามาแบบนี้นะครับ ต่อไปประโยคคำถามกันบ้างนะครับ Is he in the room? Is he in the room? เขาอยู่ในห้องใช่ไหมนะครับประโยคปฏิเสธก็คือเติม not เข้าไปนะครับ ประโยคคำถามก็แค่เปลี่ยนนะครับเอากริยามาไว้ด้านหน้าแบบนี้นะครับเห็นไหมจาก he is ก็เปลี่ยนเป็น is he นะครับก็จะกลายเป็นประโยคคำถามทันทีนะครับ ต่อไปนะครับ He is a doctor. He is a doctor นะครับเขาเป็นหมอนะครับอันนี้ก็คือประโยคบอกเล่า ทำเป็นประโยคปฏิเสธนะครับ He is not a doctor. He is not a doctor. เขาไม่ได้เป็นหมอนะครับ เห็นไหมเติม not เข้ามาตรงนี้นะครับ ต่อไปประโยคคำถามกันบ้างนะครับ Is he a doctor? Is he a doctor? เขาเป็นหมอใช่ไหมนะครับ อันนี้ก็คือประโยคคำถามนั่นเอง ประโยคปฏิเสธนะครับ เติม not เข้าไปแบบนี้ ประโยคคำถามนะครับ ก็แค่เปลี่ยนนะครับ เอากริยามาไว้ด้านหน้าแบบนี้นะครับ ก็จะกลายเป็นประโยคคำถามนะครับ ต่อไป She is a girl. She is a girl นะครับ ก็คือหล่อนเป็นผู้หญิงนะครับ อันนี้ก็คือประโยคบอกเล่านะครับนำไปเขียนเป็นประโยคปฏิเสธก็คือเติม not เข้าไปแบบนี้นะครับ She is not a girl. She is not a girl นะครับ ก็คือหล่อนไม่ได้เป็นผู้หญิงนะครับ ต่อไปทำเป็นประโยคคำถามก็คือ Is she a girl? Is she a girl? นะครับ ก็คือหล่อนเป็นผู้หญิงใช่ไหมนะครับ มาดูตัวอย่างการตอบนะครับ ประโยคคำถามกันบ้างนะครับ ถ้าเธอเป็นผู้หญิงนะครับ ก็ตอบง่ายๆแบบนี้เลยนะครับ เช่น Yes, she is. Yes, she is. ใช่ หล่อนเป็นผู้หญิงนะครับ ถ้าตอบว่าหล่อนไม่ได้เป็นผู้หญิงนะครับ ก็ตอบว่า No, she isn't. No, she isn't. ไม่ หล่อนไม่ได้เป็นผู้หญิง อันนี้ก็คือตัวอย่างการตอบนะครับ ประโยคคำถามเนาะ ต่อไปนะครับมาดูคำว่า it นำหน้ากันบ้างนะครับ เช่น It is a dog. It is a dog. มันเป็นหมานะครับ ถ้าทำเป็นประโยคปฏิเสธก็คือ It is not a dog. It is not a dog. มันไม่ได้เป็นหมา ต่อไปทำเป็นประโยคคำถามกันบ้าง Is it a dog? Is it a dog? มันเป็นหมาใช่ไหมนะครับ แล้วก็มาดูวิธีการตอบกันบ้างนะครับ ถ้าว่ามันเป็นหมาเนาะ เราก็ตอบว่า Yes, it is. Yes, it is. ใช่ มันเป็นหมา ถ้าตอบว่ามันไม่ได้เป็นหมานะครับ เราก็ตอบว่า No, it isn't. No, it isn't นะครับคำว่า isn't คำนี้นะครับ ย่อมาจาก is not นั่นเองนะครับ เห็นไหมถ้าเป็นประโยคปฏิเสธนะครับ ก็แค่เติม not เข้าไปแบบนี้นะครับ ถ้าเป็นประโยคคำถามนะครับ ก็แค่เปลี่ยนเอากริยามาไว้ด้านหน้าแบบนี้ ไปดูตัวอย่างต่อไปกันนะครับ ต่อไป My mother is a teacher. My mother is a teacher นะครับ ก็คือแม่ของฉันเป็นครูนะครับ อันนี้ก็คือประโยคบอกเล่า ถ้าไปแต่งเป็นประโยคปฏิเสธนะครับ ก็แค่เติม not เข้าไปแบบนี้นะครับ เช่น My mother is not a teacher. My mother is not a teacher. แม่ของฉันไม่ได้เป็นครูนะครับ ถ้านำประโยคอันนี้ไปแต่งเป็นประโยคนะครับคำถามก็คือ Is my mother a teacher? Is my mother a teacher? นะครับ ก็คือแม่ของฉันเป็นครูหรอนะครับ เป็นครูใช่ไหมนะครับ อันนี้ก็คือประโยคคำถามนะครับ เติม not แบบนี้เป็นประโยคปฏิเสธ เอากริยามาไว้ด้านหน้าแบบนี้นะครับ จาก my mother is ก็คือ is my mother นะครับ ก็จะกลายเป็นประโยคคำถามนะครับ ตัวอย่างต่อไปนะครับ ประธานเป็น you กันบ้างนะครับ เช่น You are a teacher. You are a teacher. คุณเป็นคุณครูนะครับ อันนี้คือประโยคบอกเล่านำไปแต่งเป็นประโยคปฏิเสธนะครับ You are not a teacher. You are not a teacher. คุณไม่ได้เป็นคุณครูนะครับ ถ้านำไปแต่งเป็นประโยคคำถามก็คือ Are you a teacher? Are you a teacher? คุณเป็นคุณครูใช่ไหมนะครับ อันนี้ก็คือประโยคคำถามนั่นเอง ประโยคปฏิเสธก็คือเติม not เข้าไปตรงนี้นะครับ ประโยคคำถามก็คือนำ are นะครับมาไว้ด้านหน้าแบบนี้นะครับ จาก you are a teacher ก็เปลี่ยนเป็น are you a teacher นะครับ ก็จะกลายเป็นประโยคคำถามนั่นเอง ตัวอย่างต่อไปนะครับ มาดูคำว่า we กันบ้างนะครับ ที่แปลว่าพวกเรานะครับ We are students. We are students. เราเป็นนักเรียนนะครับ พวกเราเป็นนักเรียนนำไปแต่งเป็นประโยคปฏิเสธก็คือเติม not เข้ามาแบบนี้นะครับ We are not students. We are not students. พวกเราเนี่ยไม่ได้เป็นนักเรียน เอามาแต่งเป็นประโยคคำถาม Are we students? Are we students? พวกเราเนี่ยเป็นนักเรียนใช่ไหมนะครับ ถ้าตอบว่าใช่ก็คือ Yes, we are. Yes, we are. ใช่ เราเป็นนักเรียน ถ้าตอบว่าไม่ได้เป็นนักเรียนนะครับ ก็คือ No, we aren't. No, we aren't นะครับ ก็คือ we are not นั่นเองนะครับ ก็จะแปลว่า เราไม่ได้เป็นนักเรียนนะครับ อันนี้ก็คือตัวอย่างการตอบเนาะ เติม not แบบนี้เป็นประโยคปฏิเสธนะครับ แล้วก็ are นำหน้าแบบนี้นะครับ จาก we are ก็เปลี่ยนเป็น are we students แบบนี้ก็จะกลายเป็นประโยคคำถามนั่นเอง ต่อไปนะครับ We are human. We are human. พวกเราเป็นมนุษย์ อันนี้คือประโยคบอกเล่านำไปแต่งเป็นประโยคปฏิเสธ We are not human. We are not human. พวกเราไม่ได้เป็นมนุษย์ ต่อไป Are we human? Are we human? พวกเราเป็นมนุษย์ใช่ไหมนะครับนำ not ไปใส่แบบนี้นะครับ ก็จะกลายเป็นประโยคปฏิเสธนำ are นะครับ มาไว้ด้านหน้าแบบนี้ก็จะกลายเป็นประโยคคำถามนั่นเอง ต่อไปมาดูคำว่า they กันบ้างนะครับ เป็นประธานนำหน้าแบบนี้นะครับ เช่น They are smart. They are smart. พวกเขาเท่นะครับ เก่ง smart นั่นเองนะครับ อันนี้คือประโยคบอกเล่านำไปแต่งเป็นประโยคปฏิเสธนะครับ เติม not เข้ามาแบบนี้นะครับ ก็จะกลายเป็น not smart พวกเขาไม่เท่นะครับนำไปแต่งเป็นประโยคคำถามแบบนี้นะครับ Are they smart? Are they smart? พวกเขาเท่หรอนะครับนำ not ไปใส่แบบนี้นะครับ จะกลายเป็นประโยคปฏิเสธนำ are มาไว้ด้านหน้าแบบนี้ จะกลายเป็นประโยคคำถามนะครับ ต่อไปเรามาดูรูปย่อตัวย่อกันบ้างนะครับ เช่น I am นะครับ ย่อเป็น I'm I'm เขียนแบบนี้นะครับ ต่อไป I am not I am not นะครับ ย่อมาเป็น I'm not I'm not นะครับ อันนี้ก็คือตัวย่อของมันนะครับ สามารถที่จะฝึกนำไปพูดได้เลยนะครับ ต่อไปเรามาดูคำว่า he is กันบ้างนะครับ อันนี้ก็คือตัวเต็มนะครับ ย่อเป็น he's he's นะครับ แบบนี้ ต่อไป he's not He is not นะครับ ย่อเป็น he's not He's not นะครับ หรือนะครับ ย่อเป็นแบบนี้ก็ได้นะครับ He isn't He isn't นะครับ อันนี้ก็คือตัวย่อของ he is not นั่นเองนะครับ ฝึกไว้จำให้ได้นะครับ จะได้นำไปฝึกพูดได้เลย ต่อไปนะครับ เรามาดูรูปย่อของ she is กันบ้างนะครับ She is ย่อเป็น she's She's นะครับ she's นะครับ แล้วก็ she is not She's not นะครับ ย่อเป็น she's not She's not นะครับ หรือนะครับ ย่อเป็นแบบนี้ก็ได้นะครับ She isn't She isn't นะครับ ต่อไปนะครับ it is กันบ้างนะครับ ย่อเป็น it's It's นะครับ ก็จะแปลว่ามันคือนั่นเองนะครับ ต่อไป it is not It is not นะครับ ย่อเป็น it's not It's not นะครับ หรือย่อเป็น it isn't It isn't อันนี้ก็คือตัวย่อของมันนั่นเองนะครับ ตัวเต็มจะเป็น it is not นะครับ ความหมายเหมือนกันเลยนะครับ ต่อไป you are กันบ้างนะครับ You are นะครับ ย่อเป็น you're You're นะครับ ก็คือ you are นั่นเอง ต่อไป you are not กันบ้างนะครับ you are not you are not ย่อเป็น you are not you are not นะครับ หรือย่อเป็น you aren't you aren't นะครับ ก็ย่อมาจาก you are not นั่นเอง เจอที่ไหนนะครับ ก็ขอให้รู้ว่ามันย่อมาจาก you are not นั่นเองนะครับ ความหมายเหมือนกันนะครับ ต่อไป we are กันบ้างนะครับ we are นะครับ ย่อเป็น we're we're ต่อไป we are not we are not นะครับ ย่อเป็น we are not we are not นะครับ หรือย่อได้ we aren't we aren't นะครับ เช่นเคยนะครับ ความหมายเหมือนกัน ต่อไป they are กันบ้างนะครับ they are they are ย่อเป็น they're they're นะครับ ต่อไป they are not they are not นะครับ ย่อเป็น they are not they are not หรือ they aren't they aren't นะครับ แปลเหมือนกันเลยนะครับ โอเคนะครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับการฝึกแต่งประโยคนะครับ ภาษาอังกฤษแต่งเป็นประโยคปฏิเสธนะครับ แล้วก็แต่งเป็นประโยคคำถามนะครับ ประโยคที่เป็น is am are นะครับทำอย่างไรนะครับ แล้วก็แปลว่าอย่างไรนะครับ ก็หวังว่าคงเข้าใจกันมากยิ่งขึ้นนะครับ อย่าลืมฝึกบ่อยๆด้วยนะครับ จะได้นำไปฝึกใช้กันนะครับ โอเค ถ้าชอบก็อย่าลืมนะครับ ติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆ เกี่ยวกับการเรียนภาษาอังกฤษง่ายๆนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ มีคำถามอะไรก็สามารถที่จะคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะครับ ก็จะมาตอบทุกคอมเมนต์เลยทีเดียวนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้เอาไว้เจอกัน EP หน้านะครับ ลาไปก่อน สวัสดีครับ